สวัสดีครับผมช่างทัชจาก Honda เกียรติสุรนนท์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ตะกร้ากันลาย Wave 125 นะครับ มาดูวิธีการใส่ตะกร้าก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะถอดน็อต2ตัวข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วเราจะมาถอดน็อตด้านหลัง2ตัวนะครับ แล้วจะมาถอดครอบด้านหน้า นะครับ เพื่อใส่โครง ของตะกร้านะครับ โครงตะกร้าจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับ แล้วอยู่ข้างใต้อีก2ตัวนะครับ เมื่อใส่น็อตเสร็จให้ขันล็อกให้แน่นนะครับ ทั้ง3ตัวเลยนะครับ เมื่อใส่โครงตะกร้าเสร็จแล้ว ให้ ใส่ฝาครอบเลยนะครับ มาทำการขันน็อตด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อยึดฝาครอบนะครับ แล้วทำการใส่ตะกร้าเลยนะครับ จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ให้ขัน2ตัวบนก่อนนะครับ แล้วให้ใส่น็อตตัวล่างนะครับ แล้วขันล็อกให้แน่นนะครับทั้ง3ตัว วิธีใส่ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปเป็นการใส่ กันลายนะครับ ให้ทำการคลายน็อตตัวเดิมออกนะครับ ให้ออกทั้ง3ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตตัวใหม่นะครับ ทำการใส่กันลายนะครับ แล้วขันน็อต ด้านบน2ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการใส่น็อตตัวล่างจะมีบูทตัวยาวนะครับลองเข้าไปก่อน แล้วค่อยเอาน็อต สอดลงไปนะครับ แล้วทำการขันให้แน่นทั้ง3ตัวนะครับ ใส่ตะกร้ากันลายเสร็จเรียบร้อยครับ ผมช่างทัช สวัสดีครับ